ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดนครนายกครับ
Okay. Okay. Yeah.
พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกก่อนถึงน้ำตกสาริกาเพียงหนึ่งกิโลเมตรพระครูสังฆรักษ์ณรงค์ทัศน์ทิติโสภโณหรือว่าหลวงเตี่ยบอกว่าวันสำคัญทางพุทธศาสนามีอยู่สามวันคือวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาและวันอาสาฬหบูชาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์แห่งนี้ได้มีการจัดสร้างพุทธอุทยานตรงตามพุทธประวัติของวันเพ็ญเดือนสามมาฆบูชาทุกประการครับ
คืออย่างนี้ พุทธอุทยานมาฆบูชาเนี่ยจัดสร้างโดยที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์หลวงพ่อเณรเป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้ดำริจัดสร้างนะว่าเราควรจะสร้างอะไรที่เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาก็เลยมีความคิดว่าในวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์เนี่ยแก่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยสิบ องค์เนี่ยยังไม่มีใครทำ
จำลองเหตุการณ์เอหิภิกขุอุปสัมปทา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปในนี้นะครับรวมทั้งพระอรหันต์แปดสิบพระองค์ที่เป็นเลิศด้านต่างๆรวมอยู่ด้วยรายล้อมด้วยป่าไผ่เหมือนวัดเวรุวันมหาวิหารวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาที่พระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธสร้างถวายครับ
และปั้นนี่ปั้นครบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์เปล่าครับ
โอ้ยครบแน่นอนสิฮะ ไม่ครบได้ยังไงเนาะ
ไม่ครบได้ไงครับ
ไม่ครบก็ผิดประวัติประวัติศาสตร์ก็จะผิดเพี้ยนไปเนาะก็ต้องครบแน่นอนนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์
หนึ่งเดียวยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่มีพุทธรูปมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์รวมไว้ให้กราบไหว้ขอพรครับ
แต่ละองค์แต่ละองค์ก็มีความสามารถแตกต่างกันไปอ้าวสมมุติว่าองค์นี้ไม่ช่วยทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบ องค์ไม่มีองค์ไหนช่วยเลยเหรอท่านถูกไหม
ใช่ครับ
เออมันต้องมีสักองค์หนึ่งที่คอยช่วยท่านอยู่ที่กำลังกลับกลับมากราบไหว้เนี่ยมาขอพรเนี่ย
นอกจากนี้ยังมีไหว้พระประจำวันเกิดนักษัตริย์ประจำวันเกิดทำบุญโลงศพถวายข้าวสารหลวงเตี่ยบอกว่าปัจจัยทั้งหมดก็จะส่งต่อให้กับศพไร้ญาติและครอบครัวที่ยากไร้ต่อไปครับ
Okay. Okay.
ที่บริเวณคลองยวนชวนรักจังหวัดนครสวรรค์นายจุมพจน์วันฉัตรสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดตัวโครงการนำร่องมหกรรมสินค้าดีสี่แควครั้งที่หนึ่งรวมของดีสี่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างได้แก่นครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรและอุทัยธานีเพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในจังหวัดนครสวรรค์และประชาสัมพันธ์สินค้าคุณภาพในเขตจังหวัดภาคเหนือทางตอนล่างต่อยอดการซื้อขายทั้งในประเทศและต่างประเทศครับมหกรรมสินค้าดีสี่แควครั้งที่หนึ่งงานจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ณคลองยวนชวนรักจังหวัดนครสวรรค์ไม่อยากให้ขาช็อปนักกินต้องพลาดเพราะที่นี่มีของดีอาหารขนมผลไม้และผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ผู้ประกอบการในแต่ละจังหวัดเป็นผู้ผลิตเองพร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังตลอดทั้งงานครับ ยี่สิบห้า มีนาเต๋าเดอะไวท์ ยี่สิบหก มีนาไข่มุกเพนซินี ยี่สิบเจ็ด มีนากุ้งขี้เหล็กสี และ ยี่สิบแปด มีนาปิดท้ายกับตะเดอะไวท์นะครับงานเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ
Okay. Okay.
จู่โจมที่ท่าเรือแคททาวเวอร์ตรงข้ามไอคอนสยามเครือข่ายเหยื่อเมาและขับจากมูลนิธิเมาไม่ขับร่วมสังเกตการการให้บริการกลุ่มผู้พิการบนเรือไฟฟ้าของ Thai Smile Boat คุณสาลี่บอกว่าสะพานเชื่อมที่เห็นธรรมดาธรรมดานี้นะครับนำเข้าจากยุโรปเชียวนะครับ
ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะคะชื่อ GangWay นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่จะ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เดินทางด้วยเรือนะคะไม่แน่ใจว่าสวีเดนหรือทางเดนมาร์กนะคะ ผลิตตัวนี้เข้ามาค่ะ
อันนี้นะครับเขาชื่อว่าแก๊งสเวสะพานโค้งสำหรับเดินขึ้นเรือรถเมล์ไฟฟ้าของสมายบัสนะครับมีทางลาดสำหรับผู้โดยสารพิการแล้วส่วนเรือไฟฟ้า Thai Smile Boat ที่ท่าเรือก็มีแก๊งสเวอยู่ทุกท่าเรือก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการได้มากขึ้นครับ
อันนี้มันอาจจะใหญ่ไปถ้าเกิดอยู่ในเรือนะคะแต่ละท่ามีท่าละหนึ่งอันก็เรือทุกลำก็สามารถมาจอดแล้วก็ ให้บริการวีลแชร์หรือว่า คนทุกคนในการที่จะขึ้นลงเรือได้อย่างปลอดภัยได้เพราะว่าถ้าเมื่อกี้พี่สังเกตดูเนี่ยคนที่เดินข้ามก็สะดวก
ประเทศไทยสะดวกสบายมากขึ้นเพื่อให้ผู้พิการได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติทุกคนก็ล้วนมีน้ำใจพร้อมให้การช่วยเหลือนะครับ ปัญหาการนำเข้าแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไม่ใช่จะเกิดขึ้นจากแรงงานอย่างเดียวครับคุณปุ้ยธีรศักดิ์ชัยโยบริษัทนำเข้าแรงงานต่างด้าวบอกว่านายจ้างเองก็ต้องระวังพวกนายหน้าหรือว่าโปรเกอร์เถื่อนด้วยนะครับ
มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าไปบอกนายจ้างว่าสามารถทำได้ไวกว่าได้เร็วกว่าหรือมีวิธีที่ดีกว่านะครับพออธิบายเสร็จนายจ้างตกลงทำจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะว่าการทำอ่ะมันต้องช่วยนายจ้างในการดูแลให้ครบให้ครบให้ครบเสร็จทั้งหมดส่วนใหญ่ปุ้ยเห็นโบรกเกอร์เถื่อนก็คือแค่รับเอกสารแล้วก็ทำสำเร็จไม่สำเร็จ หนีหรืออะไรเนี่ยมัน กลายเป็นแบบนายจ้างโดนหลอกกันแล้วก็ไป ไปอะไรนะไปแจ้งความแล้วก็ไม่ได้อะไรคืบหน้าอย่างเงี้ยครับ
นายจ้างก็หลงเข้าใจผิดที่แท้ใช้แรงงานต่างด้าวเถื่อนสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายนะครับปล่อยให้โบรกเกอร์เถื่อนหนีหายลอยนวลครับ ช่วงถามแรงตอบแรงจะเตือนนายจ้างให้ระวังโบรกเกอร์เถื่อนได้ยังไงครับ
ถ้าเตือนนายจ้างก็ต้องบอกว่าเอ่อนายจ้างเราถึงจะจ้างใครก็เหอะแต่เราควรจะต้องรู้ว่างานที่เราจ้างเขาเนี่ยมันจะจบงานเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างคิดในใจว่าให้จ้างเสร็จแล้วเราไม่ต้องดูแล้วเงี้ยมันไม่ใช่ครับ
หากนายจ้างไม่แม่นกฎหมายแรงงานแล้วก็ปรึกษาโบรกเกอร์ที่รับอนุญาตจากกระทรวงแรงงานเท่านั้นนะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน